สวัสดีครับวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนนะครับ นักเรียนช่าง นุชนะครับศรีสะเกษ
อุดร
เอาอุดรเหรอคุณก็ไม่แย้งเลยตกลงคุณอยู่จังหวัดไหนกันแน่เนี่ย
เปลี่ยนมาทุกภาค
อืม เอาทีเนี้ย เดี๋ยวไปเอารองฟันเบอร์สองมา เราจะ ตัดผมนะครับรองทรง สูง นะครับหลังจากเราซอยผมข้างบนเสร็จแล้วนะ สวมรองฟันเบอร์สองมา ลุยเลย ถ่ายเลยเหมือนเดิมอ่ะเมื่อกี้อ่ะตัดเมื่อกี้อ่ะ
อันนี้สูง
เอาเอาอะไรเป็นเกณฑ์ล่ะคะ สูงเท่าไหร่คะ หนึ่งหน้าบีใหญ่ใช่ไหม ก็ถ่ายจวดเลยครับจวดขึ้นมาเลย เบอร์อะไรเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์อะไร
เบอร์สองค่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย ดีตรงๆเลยไม่ต้องไปตวัดออกเยอะ เออนั่นแหละไป ยาวอยู่เอาวีออก ตรงๆเลยเนี่ย โอเคไหมตรงๆตรงๆไปจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ตัดจุดที่สองต่อเลย ดี จะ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 ตวัดออกตรงๆขึ้นตรงๆขึ้น ตรงๆถ้าเราตวัดออกมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นกันศาสตร์นะพี่นุชนะ มันจะเป็นกันศาสตร์เนี่ย เราต้องถ่ายตรงๆขึ้นนะ ยกเว้นด้านหลังอ่ะต้องต้องเอ็นออกใช่ไหมเอ็นเอ็น เอ็นเอ็นสี่ห้าองศาน่ะ
นี่ถูกไหมคะ
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะไปเดินไปก้าวขาไป ขยับไปเรื่อยๆไปเดินไปเดินไป ดีเราขอความทุยถึงไหนคะ
แล้ว
ถึงไหนคะชี้
ต้องตรงนี้นะคะ
ตรงไหนตรงนี้บนใบหู
ค่ะบนต้องต้องขึ้นไปอีกเนาะ
พูด บนใบหู
ค่ะโอเค
พูดให้มันจำให้ได้อะ เอาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีกมันต่ำอยู่มันยังเป็นกลางเลย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปบนหู โอเคไหมไป ดี ดีดีดีไปเดินไปเลยเดินไป นั่นแหละ มีให้ตัดเยอะรองทรงสูงอ่ะพรุ่งนี้ จะพาไปออกออกรบ ลงสนามจริงเลยตัดเลยห้าหัวขั้นต่ำรองทรงสูงนะ รองทรงต่ำสักสองเป็นเจ็ด แล้วกลับบ้านนอน
จะไปวัดค่ะวันวันพรุ่งนี้จะไปไหว้พระ
คุณจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมาบอกผมหรอก
จะไปไหว้พระจะไปไหว้พระ
จะไปทำอะไรก็ไป ขอให้เรียนให้มันรู้เรื่องเข้าใจ แค่นั้นแหละ เอาตรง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 ถ่ายตรงตรงขึ้นไป หนึ่งหน้าหวีอะไรคะ
หน้าหวีใหญ่ค่ะ
พูด เออ
มีคนช่วยมีคนช่วย
เอาทีเนี้ยตรงเนี้ยใช้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งค่ะ
เอามาสิคะ เอาเบอร์หนึ่ง สไลด์ขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์สองเลย ถ่ายขึ้นไปประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ อย่าขาอย่าตายรีบเดินมาให้ไว ตัดจุดที่หนึ่งขยับไปจุดที่สอง ตัดจุดที่สองขยับไปตัดจุดที่สาม ไล่จุดที่สี่ห้าหกเจ็ดเริ่มตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่จุดที่หนึ่ง จอด้านซ้าย บนใบหูซ้ายจุดที่สอง จุดที่สามหลังใบหูจุดที่สี่ท้ายทอย จุดที่ห้าหลังใบหูขวาจุดที่หกบนใบหูขวา จุดที่เจ็ดจอนด้านขวาขยับเดินมาเดินมา นั่นแหละ ดีดีดี ตัดเสร็จแล้วไปรีบไปคว้าหวีมา ถ้าเราต้องการให้มันท้ายทอยมันสั้นหน่อยมันเนียบๆเดี๋ยวก็เอา ศูนย์จุดห้า มาขยี้อีก แต่ถ้าเราแบบตัดแบบธรรมชาติอ่ะ ก็ใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็พอ ส่วนเบอร์หนึ่งครึ่งอ่ะเราใช้ การถอยคันโยกหรือว่า open คันโยกก็ได้ หรือจะไถเป็นสามเบอร์ก็ได้ได้หมด ขอบใช่ไหมเก็บรายละเอียดยังไง เขาตั้งหวีก็ได้หนึ่งสองสามสี่พี่หวีกลับ จับหวีให้ถูกนะ แล้วอย่าลืมแนบยกรอยด้วยนอนหวีด้วยนะ เพราะด้านข้างมันสำคัญ ดี แนบยกรอยขึ้นมา ดี ถอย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  มันไม่มันไม่ขาด มันย่อย่อแย่ๆอยู่เนี่ยเนี่ยสันหวีชิดตีนผมใช่ไหมแนบยกรอยพลิกลงแนบยกรอยพลิกลงแนบยกรอยโอเคไหม แนบยกรอย ไปเลยเร็วๆ โอเคไหมไปต่อเลยจุดที่สี่ จวดจวดเลยใช้ หวีด้านหนาหน่อยเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นขอบทรงเบอร์สอง ตักแล้วบิดปลายหวีกลับเล็กน้อยแล้วไถขึ้นไปเลยสไลด์เลย ทำความมหัศจรรย์ให้ เอฟ ซี ช่างใหญ่ได้ดูหน่อยว่า เรียนตัดผมเจ็ดวันนะทั้งผู้หญิงผู้ชายทำไมมันทำตัดได้ถึงขนาดนี้ มันต้องมีของดีอะไรสักอย่างแหละ นั่นแหละดี นึกถึงสไลด์หวีขึ้นได้ก็ดี สไลด์หวียังไงโชว์ให้เขาดูหน่อย ดี นั่นแหละยังไม่มีใครทำได้ในเจ็ดวันทำได้ขนาดนี้ นั่นแหละดีแล้วอย่าลืมแบบดูกระจกแวบนึงด้วย ดูดิว่ามันเป็นเหลี่ยมไหม
ค่ะเป็น
ถ้าเป็นก็ลบออกนิดนึง เป้าหมายต้องรู้อยู่ตรงนี้เป้าหมายอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่นี่นี่ เอาหวีช้อนๆขึ้นไปแล้วก็ปาดออก ผมสภาพนี้ห้ามเกาเด็ดขาดนะ โอกาสพลาดมีสูง เฉาะเข้าไปนี่ก็เตรียมจีวรด่วน บวช น้อง ผมพูดผิดตรงไหนนะพี่ ถ้าพี่เฉาะลงไปเนี่ยถ้าพี่ไปเกาใช่ไหม ไปเกาจ้าเจ๊จ้าเจ๊จ้าเจ๊โชว์ลงไปเนี่ย แก้วจ๋าแก้วจ๋า
ตายตาย
แก้วจ๋า แม่จ๋าหนูอยู่ไหนหนูทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย เอาจะทำอะไรก็ทำที่ตัวเองนะฝั่งนู้นน่ะ
ห่วยก็ไปยังสั่น
เอาก็ตัวใครตัวมันไง
เขาปล่อยชีวิตลงไว้กับมือหนูแล้วนะ
ก็ตัวใครตัวมันไง ตัดผมไม่มีใครมาช่วยนะ เบสิกคุณก็เรียนมาแล้ว วันนี้คุณตัดไปกี่ทรงคุณจำได้ไหมเนี่ย
แนบหน่อย
คุณตัดไปกี่ทรง รองทรงสูงอ่ะนี่ลงที่สองนะรอบที่สองนะ รองทรงกลางคุณก็ได้ตัดสองรอบ
ก็
รองทรงสูงก็สองรอบทรงเสยอีกรอบหนึ่งเป็นต้องไหมวันนี้ตัดห้าทรงนะ ซึ่งไม่มีใครเคยให้เยอะขนาดนี้นั่น ผมให้แค่สองทรงนะผมกลัวนักเรียนเครียด เพราะนักเรียนเครียดผมก็คอยเครียดไปด้วยว่าทำไม่ได้ แต่คุณกลับทำได้ไง เพราะฉะนั้นก็
ก็คุณอยู่ด้านข้างเราก็
ดูดูกระจกด้วยค่ะคืออย่าจะพูดเรื่องเยอะเรื่องอื่นดูดูกระจกว่าซ้ายขวาสูงเท่ากันไหม
นั่นเห็นบ่
เท่าไหมเท่า
เท้า
ถ้าเท่าก็พอเลิก
เห็น
ลืมตาดูยัง
มันแทบจะไม่เห็นแล้วนะลุงนะ
ด้านนี้ดีพี่นุช
อะ
ดูมือ ด้านขวานะดี
แต่ตรงนี้เนาะ
เห็นไหมเออ นั่นแหละเออ
ตรงนี้ เราก็ไม่
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างนุชด้วยนะ อย่าชมเฉย
เราก็ไม่กล้าตัดแรง
ตัดแล้วก็ดูดิแม่เออ
ๆกดแชร์ให้อาจารย์ใหญ่ด้วย
อีก อีก
ให้ดูฟรีนะให้ดูฟรี เดี๋ยวจะเก็บตังค์แล้ว
ยก
หวีอยู่นิ่ง
ยกนิดนิด
ใช่ไหม
ๆไม่โดน
อยากจะเรียนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่โดนหรอคะ โดนอยู่นะ
โอเค